สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าของรถเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนผ้าเบรกให้ดูเด้อนะเผื่อบางทีอยากจะไปทำเองบ้าง
อันนี้เจ้าของรถนะครับเนี่ย
ครับ
อันนี้มาจากไหนครับพี่
มาจากสามโคกนะครับ
โอ้สามโคกเนี่ยนะ
ครับ
รถเป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
เบรกติดครับ
เบรกติด
เบรกติด
อาการเบรกติดเป็นยังไงพี่ตอนแรก
ล้อขับไปเวียล้อมันล็อก
ล้อมันล็อกเลย
ล้อล็อกเลยมันจอด
อืม
แล้วพี่ขับมาได้ไงเนี่ย
ฝืนฝืนมา
เดินมา
ขับมาฝืนมาเลย
ฝืนมาฝืนมา
แล้วมีกลิ่นไหมวะ
ไม่มีไม่ได้กิน
อ๋อแต่ค่อยๆฝืนมาแต่ล้อแบบหมุนบ้างไม่หมุนบ้าง กระดึบกระดึบมางั้นอ่ะ มันเป็นกี่ล้อ
เป็นตอนแรกว่าล้อหลังเป็นคู่
อ๋อ เป็นล้อเดียว นะครับทีนี้มีคนหลายคนถามว่า อ่าผ้าเบรกใช้ได้กี่ปีใช้ได้กี่เดือน แล้วทีนี้ ช่างจันบอกเลยว่าผ้าเบรกใช้ได้แค่แสนโล พอถึงแสนโลปุ๊บให้เปลี่ยนเลยครับเพราะว่าผ้าเบรกตรงนี้มันไม่มีน็อตยึดเห็นไหมครับ
อ๋อ อันตรายเนาะ
มันไม่เหมือนผ้าเบรกรถสิบล้อผ้าเบรกรถสิบล้อจะมีน็อตยึดตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
ตัวนี้มันใช้กาวเห็นไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ของเก้าสิบ
กาวมันติด
อืม
มันหมดคุณภาพเขาใช้กาวทาแล้วก็แปะเฉยๆ
อืม เหรอ
แล้วพอพอนี้มันหลุดปุ๊บอยู่อย่างนี้ นี่อยู่อย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็วิ่งวิ่งมาปุ๊บล็อกงี้เลยขัดกันในนี้
ไปอยู่นู่น
ทำให้ล้อไม่วิ่งเพราะมันล็อกกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะวิธีแก้ก็คือถอยหลังปุ๊บ
อ๋อ
ออกมาที่เดิม
อ่า
พอวิ่งไปข้างหน้าล็อกเข้าไปอีก
อืม
กระดึบกระดึบกระดึบมา
ใช่
ทีนี้พอมันเสียหายแบบนี้มันเป็นจุดอันตรายมาก
อ๋อ
นะครับเราต้องเปลี่ยนผ้าเบรกอย่างเดียว
ครับครับ
วิธีเปลี่ยนผ้าเบรกครับเดี๋ยวจะสอนวิธีเปลี่ยนผ้าเบรก นี่อันดับแรกนะให้เราแกะสปริงแกะตัวล็อกออกแบบนี้ สปริงนี้มันแกะยากใช่ไหมเนี่ยแกะยากนะมันจะมีสูตรในการแกะ
อืม
ผมวิ่งหาช่างอย่างเดียวเลยล้อหลัง <laughs> ผมขี้เกียจงัด
อ่ะ
หลายตัวเกิน
ค่อยๆดูนะเดี๋ยวจะบอกวิธีทำเนอะเผื่อใครอยากจะทำเองไม่ไม่ต้องมาหาช่างจัน
โอ้โห
นะนี่
ล้อหลังทำเองไม่ได้ล้อหน้าได้อยู่
ทีนี้ตรงเนี้ย เห็นไหมเราแกะไม่ออกเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เนี่ยเราแกะไม่ออกเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เห็นเพราะว่ามันตัดสปริงอยู่ข้างในนู่น
อ๋อ
วิธีแก้นะครับ ให้เราทำอย่างนี้ ยกนี้ขึ้น ยกนี้ขึ้น
อ๋อ
ดึงเข้าหากัน จากนั้น เอาสปริงตัวนี้ออกครับ นี่ตัวนี้ สปริงล่างออก จากนั้นนะครับเราก็ เอาตัวนี้ออกครับ
ของรถตู้มันมีหน่อยมันมี
อ่ะให้ดูนะ
หัวน็อตยึด
นี่
มีอุปกรณ์เฉพาะทาง
อ่า โอ้ เทคนิคเนาะ
นี่ออกแล้ว
อ๋ออ๋อออกอย่างนั้นนะ
สปริงตัวนี้แข็งมากครับ
โอ้
มันจะมีตัวนี้ล็อกข้างบน นะครับแล้วตัวนี้จะอยู่ข้างล่างมันจะอยู่อย่างนี้ ถ้าเราใส่อย่างนี้ผิดนะครับ
อ่า
จะมีตะปูจากนั้นเราก็จะเอาสปริงนี้ออก เป็นยังไงรู้ไหมออกยากมากเลยครับ ทำแบบนี้
แข็งอยู่
อ่ะหลุดมาไงทีนี้ หลุดแล้ว คือสปริงตัวเนี้ยมันจะกอดอย่างนี้
เออ นะ
มันก็เลยทำให้เราไม่มีวิธีที่จะออกได้
อ๋อ
นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวนี้ออกเติม อ่ะปึ๊บ
อ๋ออ๋อ
ออกมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ดึงนี้ออกมา จะมีตัวเกี่ยวตรงนี้ ออกแล้ว เสร็จแล้วทีนี้ นี่ออกมาเลยจากนั้นเราก็ผ้าเบรกใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี่คือผ้าเบรกของใหม่นะ นี่มาดูจุด จุดใต้ตำตอเลยเห็นไหมครับ อันนี้ดูดผ้าเบรกดูดผ้าเบรกเห็นไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่เนื้อผ้ายาวไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราใส่ ใส่แบบนี้ ผิด
นะ
ใส่แบบนี้ ถูกหรือผิด อ้าวทีนี้
อ้าว
แล้ว
ถูก
เห็นไหมเนี่ยไม่ไม่เท่ากันนี่
ตั้งยาวเลย
เออใช่ใช่ใช่
อ่ามีสั้นมียาว
เออ
หลายคนใส่ผิด
อ๋อ
เวลาใส่ผิดปุ๊บเบรกมันจะดัง
อื
เออมันจะดัง
ม อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้น เรามาดูของเก่า ดูของเก่าเห็นไหม
ครับ
อ้าวของเก่าไม่มีรอยแล้วชิบหายแล้วทีนี้
นะ
ทีนี้เราไม่รู้แล้วว่า
เออ
อันไหนหน้าอันไหนหลัง นะครับใช่ไม่ใช่เพราะมันหายไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เออ ใช่ครับ เออใช่ใช่ใช่
เงาวิ่งเลยเนี่ยมันมันหมด
เออ
อ่ะทีนี้จากทฤษฎีที่เราเรียนมานะครับ ผ้าเบรกถ้าเกิดว่าตรงนี้มันหนากว่า ให้อยู่ข้างหลังเสมอครับ
เหรอ ตัวไหนหนาเนี่ยนะ
นี่นี่นี่ตัวนี้มันจะมีตัวนี้มันจะ
อ๋อสังเกตสังเกตตัวนี้
ใช่ครับจะอยู่ด้านหลังเสมอ
อ๋อ
รถเก๋งรถกระบะรถเบนซ์รถบีเอ็มรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่เป็นรถ
ครับครับ ครับ
ที่มีเบรกแบบเนี้ย
ครับ
ชิ้นหนาจะอยู่ข้างหลังเสมอ
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องต้องเอาตรงนี้มาเป็น ข้อคิดดีๆเนาะ
ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้
เออ
เราทำงานอย่างเดียวไม่ได้
เออ
นี่จากนั้นเราก็เอาที่ใส่เข้าไป ถ้ามันใส่ไม่ได้แสดงว่า มันมีอะไรบางอย่าง นี่เอาแล้วปุ๊บ
อืม
พอเราใส่ได้ใช่ไหมเราก็ใส่แหวนที่แปะ นี่รอ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วช่างวีขอครีมหน่อย
เบิ่งกันเด้อครับ เอฟ ซี สร้างจันทร์ทั่วประเทศ
โทษเขามากกับโทษ
มันนี่มาจากคูเมืองมหาทางจันทร์อยู่ปทุม
<laughs> เนาะมาจากคู่เมืองอ่ะ
ว่าไปหาอยู่พุทธสงฆ์มหาอยู่ปทุมครับ
เออ
นี่พอเราใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็บีบ บีบตัวนี้มันแน่น นะครับนี่ โอเค พอบีบปุ๊บมันก็จะไม่หลุดแล้ว จากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้ใส่ นี่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ ทีนี้เวลาประกอบนะให้เราหมุนตัวนี้เข้าให้สุดก่อน เพื่อให้มันประกอบง่าย ก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยล้างอีกทีนึงนะครับ บางคนบอกว่า ทำเป็นมันก็ง่ายนะสิว่างั้น ก็ใครยังไม่เป็นก็ลองฝึกดู ตัวนี้อยู่ตรงนี้ เข้ากับตรงนี้ แล้วก็ครีมจับแล้วก็ดึงเข้าตรงนี้เฉยๆนี่มันไม่แข็งหรอก นะครับมันเป็น รุ่นที่ทำยากนิดนึงครับรุ่นนี้ จากนั้นเราก็ใส่ตะปูนี้เข้าไป สเต็ปเดิม
อืม
เอาตัวนี้ อันนี้คว่ำเลยหงาย
นะ
อ่าอ่าใครจำได้
หงาย
เออหงายถูกต้องพี่เขาตอบถูก
หายนะ หายฮะ
นี่
อ๋อ
เป็นไงบ้าง เอฟ ซี ดูกี่คนแล้วตอนนี้
สี่ร้อย ยี่สิบสี่ เมื่อกี้นี่ห้าร้อย
อ่าโอเคตอนนี้รับเสร็จแล้วนะ จากนั้นปุ๊บนะให้เราเอาตัวนี้ จับตัวนี้ใส่อย่างนี้ครับ หมุนดูว่ามันหมุนได้ไหมครับถ้าตัวนี้หมุนไม่ได้แสดงว่ามันตาย
อืม
ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ นี่หมุนได้ ถ้าใส่แบบนี้ผิด เราต้องเอาที่มีเฟืองมาใส่ฝั่งนี้
อ๋อ
ถ้ามันละเอียดเนี่ย จากนั้นเราก็ ดันตัวนี้หลบ
โอ้ แต่แค่นี้เรายังไม่นี่เนาะยัง
ทีนี้สปริงตัวนี้
เออ ดู
เป็นสปริงที่มันปราบเซียนนี่
เออ
เข้าตรงนี้
โอ้เข้ายาก
แล้วจะเข้ายังไงเลยทีนี้
เข้ายากด้วยเนาะ
เพราะว่ามันเป็นตะขอธรรมดาสปริงมันต้องงออย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เห็นไหมมันมันมันงอไม่เหมือนชาวบ้านเขาเราก็ต้องใส่อย่างนี้ไปก่อนนี้
เออ
นี่เราก็ต้องดึง
ให้มันงัด
เออ
ใช้มือดึง
เออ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  เออ โอ้ยเล็กๆน้อยๆแค่
อ้าว
เหรอ
ไหนบอกว่ามันยากไงทำไมเข้าง่ายจังอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ว่าถ้าเราทั้งวันก็ไม่เข้านะเนี่ย
อ่า
เอา
ต้องเป็นช่างแล้ว
เออทั้งวันก็ไม่เข้า
อ่า
ว่ามันไม่ใช่ตะขอเนาะ
เห็นไหม ครับเอาใครดูแล้วก็แชร์ไปครับแชร์ไปครับ
แชร์ให้หน่อยนะครับ
นานๆทีเตะตั้งจันประกอบเบรก
อ่า ครับ เป็นการประกอบเบรกนะครับวันนี้เนี่ยช่างจันลงมือเองนะครับ เออ อันนี้ช่างจันลงมือเองนะครับสอนการทำเบรกนะครับง่ายๆทำเองก็ได้นะครับอ่าดูแล้วทำเองก็ได้ นะครับถอดเองทำเองอ่าเบื้องต้นแล้วค่อยมาหาช่างนะครับเผื่อว่าเบรกติดเบรกหมดอย่างนั้นนะครับ อ่า
อ่าโอเคทีนี้จากนั้นเหลือสปริงตัวนี้ใช่ไหม
วัน อืม
อ่าแล้วก็ดึงนี้ขึ้นเพราะว่ามันไม่ถึงเห็นไหมเนี่ย มันไกลไปมันไม่ถึงเนี่ย
เออไม่ถึง
มันไม่ถึง
เออ
เราก็ต้องล่น เบรกให้มันเข้ามาหากันอย่างนี้
อืม
นี่ดึงเข้ามา
ได้ดึงได้ด้วย
เห็นไหมดึงเข้ามาให้มันถึง
เออ
อ่าพอพับพอถึงแล้วเราก็เอาไขควงเป็นตัวช่วย
เออ งัดออก เออเอออ๋อ อ๋อ
เนี่ย
อ๋อเข้าล็อกมัน
แล้วก็ดึงสปริงลงมาที่เดิม
เออ
เรียบร้อย น่ะเรียบร้อยหมดแล้ว อ้าวเป็นไงครับ เอฟ ซี
โอ้โห
ใช้เวลากี่นาทีครับ
รูปหล่อเลยพระเอกเรารูปหล่อเลย <laughs> รูปหล่อเลยครับ
ดูดูแล้วยากไหมครับ
โอ้โหวันนี้
นะมีเอฟ
ใช่
ซี บอกว่า
ครับ
ดูแล้วเหมือนมันง่ายแต่จริงๆมันยาก
เออ เนาะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องมีความรู้เรื่องผ้าเบรก
อันนี้
ว่าชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วทีนี้เมื่อกี้เราดูตัวนี้มันหนาใช่ไหมล่ะมันอยู่ข้างล่างเอามาดูข้างบน
ครับ
ข้างบนมันจะแคบ
อืม
แล้วฝั่งนี้ก็จะหนาเห็นไหม
ครับครับครับ
เห็นความแตกต่างยัง
เออใช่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 
เพราะรถมันวิ่งไปอย่างนี้
เอออ่า
อ่ารถวิ่งไปข้างหน้าปุ๊บ
อ่า
พอรถวิ่งข้างหน้าปุ๊บพับเบรกจะจับส่วนนี้
อืม
ส่วนนี้เป็นส่วนจับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วข้างล่างสุดมันจะไม่ค่อยจับ
อ๋อนี่มันหนาเนาะอันนู้นมันบางเนาะ
เห็นไหมเนื้อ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 นี่เองคือเขาดีไซน์มาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเบรกดัง
เออเออ ครับ
บางคนใส่ผิดนะมันมันใส่นี่ใส่หลังก็ได้นี่ใส่หน้าก็ได้ได้หมดเลย แต่หลักการความเป็นจริงแล้วมันต้องใส่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเบรกนะครับไว้ใจช่างจันได้เนื่องจากว่าประสบการณ์แน่นๆความรู้เต็มๆถ่ายทอดให้กับช่างทุกคนที่อยู่ในร้านนะครับ
อืม ครับ อ่าครับ <laughs> ครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ช่างคนไหนใส่ไม่ถูก ผมเอานี้ข้อหัวเลยเนี่ย
เออ
นะ เพราะว่า
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อแป๊บเดียวเลยเออ
ง่ายเนาะ
อ๋อใช้เวลาไม่นาน
เออแล้วจานเบรกที่เจียเจียสายยางหยิบมาหน่อยเร็ว นี่แหละครับเขาเรียกว่าการประกอบเบรก
อ๋อ ครับ
เบรกอันตรายมากนะครับเปลี่ยนใหม่ก็ไม่ได้แพงประกอบก็ไม่ได้ยากนะครับนะใครมีปัญหาเรื่องเบรกก็ให้เรียกมาเปลี่ยนเนาะ
อ่า ครับ อันนี้ อันนี้เข้ามาจากเจ็ดร้อยแล้วนะเมื่อกี้นี่สี่ร้อยเข้ามาจากเจ็ดร้อยแล้ว
ครับโอ้โหเอฟซี ดูเยอะมากได้เจ็ดร้อยคน
ครับอ่า
ไปความรู้นะ
อ๋อ
ไปเดี๋ยวผมพาไปดูจานเบรกตามผมมามาดูจานเบรก
ครับ อ่าเดี๋ยวตามช่างจันไปนะครับ
มาดูจานเบรกครับ
เอา อาเจียเบรกนะครับ
จานเบรกทำไมต้องเจียครับเนื่องจากว่าตัวผ้าเบรกครับมันถึก
อ่า เหรอ
มันกินจานไม่เท่ากันนะครับ
อ๋อต้องเจียฮะ
ใช่ครับ
ถ้า ถ้าไม่เจียมันมันยังไงมันเบรกไม่อยู่
ใช่ครับ
อ๋อที่ร้านเราก็มีจานจานเจียเลย
ใช่ครับ
อ๋อไม่ต้องไปที่อื่นเนาะ มาที่นี่ไม่ต้องไปที่อื่น
ต่อเลย
เดี๋ยวขอโทษครับ
อ่านี่ครับ อันนี้เจียเสร็จแล้วครับมาดูนี่ครับ
เอ้าเสร็จหรือยัง
นี่เสร็จแล้วอีกจานนึงนะอีกจานนึง
อ๋อ
เจียยัง นี่ครับอันนี้เจียเสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้เหรออาจารย์
มาเดี๋ยวช่างจันจะโชว์ฝีมือในการเจียให้ดู
อ๋อ
นะครับอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่า
อันไหน
มีแต่ลูกน้องช่างจันทำช่างจันทำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋อนี่อันนี้ยังไม่ได้เจีย
อ้าว อันนี้คือเดิมๆยังไม่เจีย
ครับ
นะครับ เอาปัจจัยมาเลย อ่ะนี่
ต้องจันลงมือเองเลยนะ
ทีนี้เวลาเจียแล้วมันจะมีน็อตตัวนี้มันเป็นค้ำยันเราต้องถอดออก
อ๋อ
ขอชิมน็อตหน่อยเร็ว นะครับถามว่าทำไมต้องเจียจานพี่รู้ไหม
ครับ
หนึ่งนะครับ
อ่า
จานมันไม่กลม มันไม่กลมเกิดจากว่าเวลาเราเหยียบเบรก
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วมันทำให้เนื้อจานมันบิดตัวยิ่งเป็นรถ
อ๋อ
ดีแม็ก ไฮแลนเดอร์
อ่า
โตโยต้า พรีรันเนอร์
อ่า
ฟอร์จูเนอร์
เหรอ
แล้วก็มิวเอ็กนะครับ
โอ้โห
คนที่จานมันใหญ่
อ่า
นะครับแล้วเวลาเราวิ่งความเร็วสักแปดสิบ มีอะไรตัดหน้าเราเราเหยียบเบรกกระทันหันปุ๊บ
เออเป็นไง
จานเบรกคดทันที
โอ้โห
แต่มามองมันกับ ดีแม็ก ตัวเตี้ย
เออครับ
วีโก้ตัวเตี้ย
อ่าอ่าอ่า
นะครับ เราเบรกกระทันหันจานเบรกจะไม่คด
อืม ใช่ไหม
ทำไมรถที่ราคาถูกกว่าถึงคุณภาพของจานเบรกดีกว่ารถที่ราคาแพงกว่า
เออเออ อ่า
เพราะอะไร
เออ
ขนาดมันใหญ่
ใช่ไหม
จานมันใหญ่แล้วแรงเหวี่ยงมันใหญ่แล้วเกิดการบิดตัว
เออ เออ
ทีนี้อย่างตัวนี้ก็จะมีการเกียร์นะครับปรับหน้าซึ่งเราจะได้รู้เลยว่ามันคดไม่คดตอนนี้ครับให้ดูเลยนะครับ แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปลอกรองนะครับ ต่อเกียร์แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้หมุนซ้ายครับ ตัวนี้หมุนซ้ายคือหมุนออกแล้วมันจะเข้า
เหรอ
เพราะเวลาเวลาทำงานเครื่องจะวิ่งขวา นะครับแล้วต้องเป็นหมุนออก
อ๋อ
มันยิ่งยิ่งทำงานยิ่งแน่นยิ่งทำงานยิ่งแน่นถ้าเราหมุนเกลียวขวาเข้าตามปกติ
อ่า อื ม
เวลาเราเกียร์น็อตจะคลายออกนะครับเพราะฉะนั้นน็อตตัวนี้ก็เลยกลายเป็นน็อต เกลียวซ้ายจากนั้นนะครับก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว
ตัวนี้ช่วยได้อะไร
ทับเสียง เรื่องการเกียร์แม่มันหอนนะครับ
เหรอ
มันหอนหรือมันสถาน
ยะ ยางนี่นะ
ถ้าเกิดว่ามันสถานขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ
เออ
จานเบรกมันจะเป็นคลื่น
อ๋อ
จานเบรกจะเป็นคลื่นน้ำทะเล
เออเออ
จากนั้นเวลาเอาไปประกอบรถให้ลูกค้า
เออ
เบรกมันจะสั่น
ว่าเรามองข้ามเนาะ
ต้องต้องต้องใส่ตัวนี้ครับ
อ๋อ
ต้องใส่ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัว soft นะครับ
ครับ
ถ้าใครทำงานแบบมักง่ายไม่ใส่ตัวนี้
อ่า
มันจะมีผลกับลูกค้าไม่ได้มีผลกับเรานะ รถลูกค้าราคาเป็นแสนนะไม่
ครับ
ไม่ทำดีๆไม่ได้นะครับ
เออ อันนี้เขาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกด้านหน้าทำไมยังมีเสียงดังจี๊ดจี๊ดอยู่
อ่าก็เกิดจากการเกียร์
อ๋อ
ถ้าเกียร์จานเบรกไม่ดีก็ดังครับ
อ่าดังนั้นต้องมาที่
แล้วก็ต้องแล้วเครื่องเกียร์จานที่ผมซื้อมาอยู่ที่
ต้องมาที่ร้านจันนะ
ห้าแสนเครื่องสองสองเครื่องนี้
ร้าน อ่าต้องมาที่ร้านจันเซอร์วิสนะครับ
จากนั้นปุ๊บเราก็เดินเครื่องด้วยการเปิดตัวนี้ครับ นี่ก็คือ
อืม
คือหมุนเข้า หมุนหมุนเข้าเพื่อจะทำการ ปรับหน้าจานเบรกครับมาดูฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้ได้เลย
อ๋อนี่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 คือเจียร์แล้ว
กำลังเกียร์ครับผม
อ๋อกำลังเจียร์อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอครับ
นี่ครับ
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะมันจะกินไม่เสมอไหม
เสียงนี้เกิดจากอะไร
มัน เกิดจากใบมีดที่คมมาก
ครับ
เห็นไหม
แล้วก็มันบิดเบี้ยวอยู่ใช่ไหม
ถ้าฟังเสียงฟังเสียงมันกินไม่เสมอกัน
อ๋อ อันนี้เราเจียให้มันเสมอ
อ่าทีนี้แล้วผมจะดับเครื่องให้ดูนะ เห็นไหมครับทีนี้ ตรงนี้กิน
อืม
ตรงนี้ไม่กิน
เออ
แสดงว่ามันเกิดอาการโยน
อ๋อ
ทีนี้เราต้องปรับให้มันกินเท่ากันทั้งสองข้างทำยังไง
อืมอืม
อ่าอ่าดูกันต่อ ทีนี้เรามาดูนี่ครับนี่มาดูขีดนี้
อันนี้ปรับแล้วเหรอ
แล้วก็หมุนตัวนี้ออกมา
อ๋อ อืมอืมอืม
ให้มันอยู่ที่เลขสอง
ออกมาที่เลขสอง
จากนั้นเราก็มาหมุนตัวนี้นะครับ ตัวนี้หมุนหมุนเร็วสุด
เหรอ
สีแดงเลยครับจากนั้นก็มาหมุนตัวนี้ มันจะทำงานอัตโนมัติปั๊บ
อ๋ออันนี้เขาสั่งงานเอง
อัตโนมัติเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเราไม่ต้องหมุนแล้ว
ใช่ที่มันหมุนเอง
อ๋อหมุนเอง
ตัวนี้หมุนเองตัวนี้หมุนเอง
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวล็อก
ครับ
เนี่ยล็อกเรียบร้อยแล้วล็อกเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แล้วทีนี้มันก็จะออกเองเห็นไหมเมื่อกี้ตอนที่เอาเข้าไป
อ่าอ่า
เสียงมันกินแบบดังดังดังเป็นจังหวะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เนื่องจากว่ามันมันกินตรงนี้แต่ถ้ามันกินก็คือกิน
อ่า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 
กิน กิน ตรงนี้ไม่กินกินไม่กินกินไม่กินแต่ตอนนี้คือเสียงมันลื่นหูแล้ว
อ่า เออ อ๋อ
อันนี้คือเรามาถูกทางเรียบร้อยแล้ว เสร็จจากตรงนี้เราก็เอาไปประกอบรถ เป็นไงครับ เอฟ ซี ครับนี่คือการทำงานที่สมบูรณ์แบบที่ถูกต้องนะครับ
อ่า ครับ
เรามีเครื่องมือเราก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับ
อ่า
ถ้ามี เอฟ ซี จะมาเจียร์ดิสเบรกหน้าเราก็จะใช้เครื่องนี้เครื่องนี้มาจากประเทศอเมริกาครับ
โอ้
เป็นเครื่องนอกนำเข้า
ครับ
ส่วนเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องของประเทศไทย
อ่า
ซึ่งเป็นเครื่องที่ดีที่สุดแล้วในเมืองไทยเป็นเครื่องที่
อ่า
หลายคนซื้อมาใช้เนื่องจากว่ามันได้คุณภาพ
อ่า
แล้วทำงานออกมางานไม่มีปัญหางานจบ
ครับ อ่า
ไม่ว่าจะเกียร์ไฟวินอย่างเช่นลูกค้ามาช่าง
อ่า
เปลี่ยนผ้าคลัตช์บีคลัตช์ยกคลัตช์
อืมอืม
ไฟวินเป็นรอยเครื่องตัวนี้สามารถเจียร์ไฟวินได้
ครับ เออ
เป็นไงครับ
เออ
มันได้หลายอย่าง
เออ
แล้วก็รถสี่ล้อกลางสี่ล้อใหญ่เพลาใหญ่ๆก็สามารถเจียร์ได้ทำได้
อ่า
เพราะอุปกรณ์เรามีครบ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ดิฟเกียร์ดัมได้หมดเลย
อ๋อ อ๋อ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบสำหรับเกียร์ดิสเบรก
อืมเอาเข้าได้
ครอบได้แล้วก็เปิดไฟตัวนี้ได้ เห็นไหมครับ
พอมีไฟ
อ่ามีแสงไฟ
เออ
นะครับ ทุกครั้งที่เกียร์จานเบรกแล้วต้องใส่แมสนะครับ
อ่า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 
เพื่อป้องกันไม่ให้เศษผงเศษฝุ่นตรงนี้เข้ามาในจมูกเราเพราะมัน่เป็นเศษเหล็กเป็นผงเหล็กนะครับอันตรายครับ
ครับ ครับ อา อ่าอ่า ครับ
ใครที่ทำงานอยู่กับเครื่องกลึงนะครับ
อ่า
ต้องใส่ถุงมือ
ครับ
ต้องใส่แมสนะครับ
อืม
บางคนเอาทำไมช่างจันไม่ใส่ถุงมือไม่ใส่แมส
อ่า
คือช่างจันมาสาธิตให้ลูกค้าดูให้ เอฟ ซี ดู
ครับ
แต่หลักความจริงแล้วเราต้อง safety นะครับ
คือ คือตามปกติก็มีน้องๆเขามาทำเองอยู่แล้วแต่วันนี้ช่างจันมาลงมือเองสาธิต
สาธิตให้ เอฟ ซีดู
ครับเอฟ ซี ก็เลยถามว่าร้านอยู่ตรงไหนเนี่ยถนนอะไรเนี่ย
ร้านอยู่ปทุมธานีถนนเชียงรากครับ
ถนนเชียงรากน้อยหรือเชียงรากเฉยๆโอ้ถนน
เชียงรากใหญ่ครับ ด้านหลังมหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
มาจากมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็มายูเทิร์นกลับนะครับถ้าถ้าขึ้นสะพานไปจะไปสามโคกนะ
ถูกต้องครับ
ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปปทุมแต่เรายูเทิร์นกลับนะครับ
ใช่ครับ
มาจากธรรมศาสตร์นะครับ
ใช่ครับ
อ่า
นี่ครับคือ ผลงานของเราที่ทำออกมาแล้ว
ครับ
เอฟ ซี Happy
สุดยอดมาก
นะครับมาไกลๆก็คุ้ม
ครับ
วันนี้มาไกลมาจากจังหวัดอะไรนะสุรินทร์
มาจากสุรินทร์มาจากคูเมืองบุรีรัมย์มาจากศรีสะเกษ
โอ้โหแล้วมาเราตั้งแต่
<laughs>
ตีสี่ตีห้าพี่น้อง
เออถ้าไม่รักไม่มา
<laughs>
ถ้าเออรักแล้วก็เป็น เอฟ ซี
ครับแล้วก็
ถึงตามมาที่ร้าน
วันพรุ่งนี้วันที่สิบหกร้านหยุดนะครับ
เออ
เอฟซีนะ
เอออยู่ใช่ไหมแต่หวยไม่ออกนะพรุ่งนี้
หยุดครับ ไม่ออกไม่เป็นไรแต่ว่าเราเอาวันที่เป็นหลัก
อ่า เพราะพรุ่งนี้วันมาฆะหวยไม่ออกไปออกวันที่สิบเจ็ด
ครับ ใช่ครับอ่ะ
<laughs>
เริ่มเงียบแล้วอ้าวเสร็จแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเขาหยุดเองเหรอ
ก็หยุดเองเสร็จเอง
อ้าว
อ้าว
แล้วทำไมเขารู้อ่ะ
เห็นไหมครับเนี่ยเราเราคุยกันไปเรื่อยๆงานงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเหรอ <laughs> โอ
ใช้เวลาไม่นาน
้
เห็นไหมครับทีนี้
อ๋อ เออ
พองานเสร็จแล้วใช่ไหมเรามี step สองให้ดู
ครับ ครับ
อ่ะให้เราอยู่ตรงนี้ครับ
เออ
เห็นไหมตรงนี้ไหมครับเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเมื่อกี้เราเราปรับความเร็ว
อืม อ่าอ่าอ่า
ทีนี้เราก็จะปรับความช้าอันนี้ก็คือช้า
ครับ
อันนี้ก็ช้ามากอันนี้ก็คือช้ามากๆละเอียดมากๆปรับละเอียดจากนั้นเราก็หมุนตัวนี้เข้าไป
อ่า อ่า อ๋ อ
หมุนเข้าไป
อ๋อ อันนี้อันนี้เก็บงานละเอียดอีกทีนึง
เราเราทำดีแล้ว แต่เราจะทำให้ดีกว่านี้อีก
ครับ
แล้วก็ปรับมาแค่หนึ่งขีด จากนั้นเราก็ ดึงตัวนี้ขึ้นมาเหมือนเดิม
เออ
มันจะเหมือนช้ากว่าเดิมใช่ไหม
เออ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 อ๋อ
เออ <coughs> ช้าแล้ว
อันนี้เขาทำงานเอง
ทำงานเองหยุดเองแล้วทีนี้
อ๋อครับ
เป็นรอบละเอียดแล้ว
เออเออ
ต่อไปก็เอาไปใส่รถได้เลยไม่ใช่ว่าเราทำรอบหยาบแล้วก็ส่งงานเลยไม่ได้
อืม อ่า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 อา
เราต้องทำให้ดีที่สุดให้มันละเอียดที่สุด
อ๋อ ครับ อ๋อ
นะครับ การทำงานเราต้องมีความรู้กับเครื่องมือ
อ่าอ๋อ
ต้องมีความรู้กับ เครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างระบบเบรก
อ่าอันนี้ไว้
เราต้องมีความรู้กับมัน
ไว้ใจเลยเลยเนาะ
ในเมื่อช่างจันมีความรู้ปุ๊บ
ครับ
ความรู้ที่ผมมีทั้งหมดก็จะถ่ายทอดให้กับช่างทุกคนในร้าน
อ่า
แล้วช่างจันก็เดินไปตรวจงานว่าอันนี้ทำถูกไหมถูกต้องไหม
ครับ อ่า
ใครทำไม่ถูกช่างจันดูตาเดียวรู้เลย
อืม
ใครใส่ผิดดูตาเดียวรู้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
งานมันโอกาสผิดกันน้อยเพราะว่าถ้าใครทำผิดปุ๊บแล้วก็ตักเตือน
อ๋อครับ
แล้วก็คุยกันถ้าผิดข้างหน้าหักเงินนะ
อ่า
อ่าหรือว่าคุณไม่พัฒนาก็ว่ากันไปนะครับ
อันนี้เรารับเจียไหม
รับครับรับ
รับ อ๋องานข้างนอกรับเจีย
รับครับผมนะใครอยากจะเอาจานเบียร์มาเกียร์แล้วก็
เออ
เกียร์ให้ดูแลให้นะครับ
ราคากันเอง
ใช่ครับ
เออ
อ่าได้ยังไงก็ขอบคุณ เอฟซีที่
ครับครับ ครับ
กดไลค์กดแชร์ไปเนาะ
ครับ
อ่าคลิปนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเบรกล้วนๆเนาะ
ครับ
ใครอยากจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานนะครับ
อ่า
เรามีเครื่องเกียร์จานสองเครื่องไว้ standby ทั้งเกียร์ดิสเกียร์ drum มาถึงก็ได้เกียร์เลยก็ไม่นานครับ
อ่า ครับ
ส่วนประกอบเบรกก็อย่างเตียนไปเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ